ราชสามัคคีและลูกที่สี่เกียรติคุณวิทยา ปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับนักกีฬาไตรกีฬาหญิงรอบชิงชนะเลิศ ต้องรอให้ครบ3คนก่อนนะครับ นักกีฬา walk rally นักกีฬา walk rally ของแต่ละโรงเรียนรายงานตัวด่วนเลยนะครับนักกีฬา walk rally ของแต่ละโรงเรียนครับรายงานตัวด่วนเลยนะครับ โอ้โหมารีวิทยามาแล้วหนึ่งลูก จากโรงเรียนอนุบาลหาดย่าโม เราจะมาดูกันว่าโรงเรียนไหนที่จะเข้าไปโรงเรียนก่อนทั้ง3คน มารีวิทยาไปนะครับ คลองสามตามมาติดๆมารีไปคนที่สองและคนที่สาม ต้องมีที่ไม่ให้ตายครับ และเป็นมารีวิทยา เนี่ย คุณครูดีใจแต่โบนัสออกเลยนะฮะ แสดงความ